สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่องหอยเชอรี่สีทองพิมราฟาร์มอีกเช่นเคยนะคะ เป็นช่องหอยหวานญี่ปุ่นสีทองไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะคะ เราก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกัน เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองตัวเล็กนะคะ หรือหอยหวานญี่ปุ่นนั่นเอง ว่าเราจะมีบรรยากาศและก็อุณหภูมิที่เหมาะสมยังไงคะ ที่ว่าหอยตัวเล็กจะไม่ตายค่ะ เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาเท่าที่ดูมาก็คือว่าจากประสบการณ์ที่เราเคยได้เลี้ยงมานะคะ ถ้าเจอในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมนะคะ ก็ทำให้ลูกหอยตายเป็นกองเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็มีการที่ว่าจะพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือว่าเราพัฒนาการเลี้ยงไปแล้วเราก็แก้ไขปัญหาไปนะคะ ทีเนี้ย เราจะมีวิธีการยังไงนะคะ มีเทคนิคยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราตามไปชมกันทางด้านนี้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
อันนี้เราจะให้ดูสีน้ำกันเลยนะคะ ว่าสีน้ำใสแจ๋ว แล้วก็ สาหร่ายพุงชะโดก็จะเป็นสีเขียวสดใสเลยนะคะ นั่นก็คือการมีออกซิเจนในน้ำที่เพียงพอนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้น้ำใสแจ๋วแบบนี้เลยค่ะ ฉะนั้นเราควรที่จะตั้งบ่ออนุบาลลูกหอยเอาไว้ในร่มนะคะ ที่มีแสงแดดรำไร แล้วก็อากาศถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองค่ะ สังเกตดูว่า ถ้าออกซิเจนในน้ำมีเพียงพอนะคะ สาหร่ายก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีเขียวสวยงามมากเลย เราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีลูกหอยเชอรี่หรือหอยหวานสีทองตัวเล็กๆ เกาะอยู่ตามขอบบ่อนะคะ ตามผนังบ่อเต็มเลยนะคะ ตัวเล็กๆ จะมองเห็นตัวสี ออกเหมือน เหลืองๆนะคะ เหลือง มองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่ว่าจะเกาะอยู่ตามผนังเยอะแยะเลยแบบนี้นะคะ เวลาที่ว่าน้ำมีออกซิเจนเนี่ย ก็ ทำให้หอยตัวเล็กๆไม่ตายนะคะ สังเกตดูได้จากว่าความใสของน้ำนะคะ น้ำจะใสแจ๋วเลย นี่เราจะมองเห็นเลยนะคะเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย มองเห็นเต็มเลยค่ะ ก็คือถ้าแบบนี้นะคะ น้ำใสแจ๋วแบบเนี้ยก็คือว่าเลี้ยงยังไงก็รอดนะคะ ยังไงลูกหอยตัวเล็กๆก็ไม่ตายแน่นอนนะคะ สำหรับหอยหวานญี่ปุ่นสีทองตัวเล็กๆของเราค่ะ
จริงๆแล้วนะคะ กว่าที่ว่าเราจะเลี้ยงหอยตัวเล็กๆแล้วรอดมาได้ถึงขนาดนี้ ก็ต้องผ่านเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆมานะคะ รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆเลย
แล้วก็เราก็นำมาพัฒนานะคะ เพื่อที่จะได้มีหอยหวานญี่ปุ่น เอาไว้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือ ไว้ขายไว้กินแล้วก็ไว้เป็นอาชีพเสริมนะคะ พร้อมทั้งนำเทคนิคและวิธีการมาแชร์ต่อค่ะ
แล้วบ่ออนุบาลของเราก็จะอยู่ภายใต้ร่มไม้นะคะ ก็จะเป็นใต้ต้นขนุนนะคะ อยู่ทางด้านนี้นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ควรที่จะมองข้ามนะคะ ถ้าเราต้องการเลี้ยงแล้วก็ต้องการที่จะพัฒนาและก็มีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือว่า จะเลี้ยงกันไม่ค่อยรอดนะคะ สาเหตุมาจากหลายสาเหตุก็ ตากแดดบ้าง หรือว่า น้ำมีกลิ่นหรือว่าน้ำเสียบ้าง น้ำร้อนบ้างนะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำให้หอยตายนะคะ หอยตัวเล็กๆ แต่ถ้าเราเอามาไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม มีออกซิเจนที่เพียงพอในน้ำนะคะ ก็จะทำให้หอยของเรารอด อย่างที่เราถ่ายเอามาให้ดูนะคะ ก็คือว่า เราเลี้ยงไปก็คือว่าเราก็จะมีการพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือมีการปรับปรุงไปเรื่อยนะคะ แล้วเราก็พอเราเลี้ยงรอดปุ๊บเราก็จะนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็เทคนิคดี เทคนิคดีๆ เอามาฝากทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปวิดีโอในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ